เช็คด่วนปฏิทินการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปัง หลังจากที่ทางด้านรัฐบาลเปิดให้ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร จ่ายตรงไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดไม่เกิน สิบ ไร่ จ่ายสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศ อัปเดตข่าวสารประจำวันนี้ เรายังคงเกาะติดสถานการณ์การจ่ายเงินชดเชย ในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง โดยเฉพาะจะจ่ายให้อยู่ที่ไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดไม่เกิน สิบ ไร่ หรือจ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท หลายท่านก็รอคอยข่าวดีเนื่องจากรัฐบาลได้ปิดให้ลงทะเบียนไปเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมาตัวเลขผู้ที่สนใจในการขึ้นทะเบียนเกษตรกรในครั้งนี้สูงถึง เจ็ดแสน ราย แต่เนื่องด้วยงบประมาณที่รัฐบาลได้เตรียมไว้อยู่ประมาณ สองพันแปดร้อย ล้านบาท จึงทำให้รัฐบาลจะต้องจัดสรรงบประมาณเพิ่มในการโอนเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดไม่เกิน สิบ ไร่ จ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท แหล่งข่าวกรรมการจากนบค.ได้กล่าวว่าการที่นบค.มีมติความเห็นชอบในการจ่ายไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน สิบ ไร่ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท จะต้องผ่านความเห็นชอบจากคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาด หรือคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิต ก่อนที่จะนำเข้านบค.หากย้อนไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางด้านนายพิชัยนริธพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็ได้เผยถึงมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังไว้ สาม มาตรการด้วยกัน แต่การจ่ายเงินชดเชยไร่ละ หนึ่งพัน บาท ถือว่าเป็นการจ่ายเงินชดเชยให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังได้ตรงจุด พี่น้องเกษตรกรก็จะมีต้นทุนสำหรับการเตรียมความพร้อมในการปลูกข้าวนาปีต่อไปดังนั้นวันนี้นะคะ ปฏิทินการจ่ายเงินชดเชย ก็อยู่ระหว่างการรอนะคะ อนุมัติเคาะจ่ายจากทางด้านนบค.และก็จะนำเรื่องเข้าสู่ครม.ต่อไป การนำเรื่องเข้าสู่ครม.นะคะ หลายภาคส่วนจะต้องอนุมัติร่วมกัน เสร็จจากนั้นนะคะ ครม.เคาะจ่ายเป็นที่เรียบร้อย ทางบอร์ดธกส.ก็จะจัดตารางการจ่ายเงิน เหนือกลางอีสานใต้จะจัดจ่ายวันไหนทางด้านธกส.จะเป็นคนกำหนดการโอนเงินจะเป็นการโอนเงินสดเข้าบัญชีธนาคาร คุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปัง สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้จ่ายได้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีในส่วนของปฏิทินการจ่ายเงิน ส่วนทางด้านพี่น้องเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนสำเร็จแล้ว ขอให้ท่านตรวจสอบรายละเอียดของท่านโดยด่วน ว่าณปัจจุบันนี้นะคะ ข้อมูลต่างๆที่ท่านได้ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร เป็นข้อมูลที่ถูกต้องและตรงตามที่ท่านประสงค์หรือไม่ หากมีการแก้ไขก็สามารถติดต่อนะคะ เจ้าหน้าที่จากกรมส่งเสริมการเกษตรอำเภอได้ทุกอำเภอ หากมีข้อมูลเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ จะได้ทันในการรับเงินสดในครั้งนี้ ซึ่งรัฐบาลเองจะโอนเงินพร้อมกันทั่วประเทศ การโอนเงินนะคะจะโอนหลังจากที่ทางด้านนบข.อนุมัติจ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเรื่องก็ผ่านครม.เมื่อผ่านครม.บธกส.จะจัดตารางการโอนเงิน เช่นเดียวกับคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาตินะคะ ก็ได้เตรียมความพร้อมสำหรับการโอนเงินในการจัดสรรงบประมาณมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังในส่วนนี้ การจ่ายเงินช่วงนี้นะคะ ถือว่าเป็นส่วนสำคัญหากพี่น้องเกษตรกรได้รับเงินตรงตามเวลาที่ประสงค์ ก็จะเป็นต้นทุนสำคัญในการช่วยผลิตข้าวนาปีต่อไป ทางด้านคุณปราโมทนายกสมาคมนะคะ เกษตรกรชาวนาไทยก็ได้เผยว่าได้มีการทวงถามนะคะไปยังอธิบดีกรมการค้าภายใน ถึงความคืบหน้าในการช่วยเหลือว่าเงินจะโอนวันไหนจ่ายเมื่อไหร่ เนื่องจากว่ามีเกษตรกรนะคะได้ทวงถามกันเข้ามาเป็นจำนวนมาก และที่สำคัญระยะเวลาก็ค่อนล่นเลยมาพอสมควรทางด้านอธิบดีกรมการค้าภายในก็ยืนยันนะคะว่าการจ่ายเงินจะจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังอย่างแน่นอน จะไม่มีการเลื่อน แต่ณปัจจุบันนี้รอในการพิจารณาจัดสรรงบประมาณจากทางด้านรัฐบาลก่อน เนื่องจากว่าพี่น้องเกษตรกรให้ความสนใจในการขึ้นทะเบียนเกษตรในรอบนี้เป็นจำนวนมาก ดังนั้นนะคะ สิ่งที่เราทำได้ณปัจจุบันก็คือรอในการอนุมัติจ่ายจากทางด้านนมข.และนำเข้าครม.หากผ่านในสองส่วนนี้แล้ว รับรองว่าการจ่ายเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทสูงสุดไม่เกิน สิบ ไร่ หรือจ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนั้น จะได้รับอย่างแน่นอน หากคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรไม่อยากพลาดข่าวสารในทุกๆวัน อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ